พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
โอเค วันนี้เด็กแต่งกายชุดพละมาใช่ไหมคะลูก เดี๋ยวเราจะมาเคลื่อนไหวร่างกาย
เบา
เบาๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ โอเค พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
Are you ready? Yes, we
are.
โอเค ยักคิ้วเนี่ยยักคิ้วยังไงคะ
ยักคิ้ว
อ่า ยักคิ้ว ยักเอว ยักไหล่ ตาชะไมยิ้มไปยิ้มมา จิกาบุมจิกาบุมลันลา จิกาบุมจิกาบุมลันลา จีบซ้ายจีบขวารอยหน้ารำวงอ่ะยืนตรงยืนตรงยืนตรง ยืนตรงยืนตรงยืนตรง ทั้งหมดแถว โอ้โห น่ารักมาก ๆ เลยค่ะ อ่ะ ปรบมือห้าครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าปรบให้ดังกว่านี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กระโดดข้างหน้าห้าที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วถอยกลับที่เหมือนเดิม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กระโดดไปด้านซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าย้ายไปด้านขวาหนึ่งสองสามสี่ห้าสายสะโพกไปมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหัวเราะฮ่าฮ่าดังดังโอ้โหเก่งจังเลยปรบมือให้ตัวเองดังๆเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย